อือหือ เฮ้ย โอ้ โหรถลากคือจวดแต่ว่า ลูกพี่ เขาจะเอารถวินแบบเนี้ยมายกครับ มายกอะไร มายกอะไรอะเหรอ มายกอันนี้ครับนี่ลูกพ่วงครับ เททรายแล้วล้ม FG8J Euro 3 ใช้วินดึงเอาอะ ผมรอติดตามกันครับ ภารกิจการเก็บลูกกู้ลูกพ่วง ลมแรงนิดนึงครับอุ๊เอาแมคโครมาเลย ซูมไลออน ฝนก็จะมาพี่น้อง เอา เดี๋ยวทำให้เขาโกยทรายออกจากเนี่ยกระบะนี่ก่อน เพราะว่าไม่งั้นรถยกบอกว่ากระบะจะพังครับ ก็ต้อง เดี๋ยวจะให้แมคโครโกยทรายออกให้ก่อน ซูมไลออน แหม เท่ดีเหมือนกันนะทุกคน มือสีเขียวกับสีเทา นี่เดี๋ยวจะให้มาโกยทรายออกครับแล้วก็จะใช้รถวินขนาดใหญ่วินดึงขึ้นนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าภารกิจการกู้ทรายครั้งนี้จะเสร็จสมบูรณ์ไหม มาแล้วครับกรึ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 บมาเลย โอ้ น่าจะโกยทรายนี่น่าจะลงน้ำไปเลยนะนี่ โอ้ ZE 215E ACE ครับ เอาออกให้เหลือน้อยที่สุดครับเพราะว่า ถ้ามันมีทรายอยู่มันจะทำให้ กระบะพัง ลงน้ำไปเลย โอ้เกาะดึงแบบนี้เหรอ อ่ะ เอาเลยลูกพี่ ถนัดแบบไหนจัดแบบนั้น เอา แบบไหน ดึงดึงเปิดเปิด แล้วล้วงทางไหนเอา จะล้วงจากข้างหลังหรือเปล่า ฝนก็จะมาพี่น้องเอ้ย เบาๆนะลูกพี่ เขาก็พยายามที่จะเบาที่สุดแหล้วครับ คำว่าเบาของแมคโครกับเบาของคนนี่มันไม่เหมือนกันนะแมคโครว่าโดนเบานะครับแต่มันจะเบาหรือเปล่า ย้ายเบาทรายออกจากข้างหลังแล้วครับ เข้าไม่ได้เด้น่ะ ชนข้างบนก่อนครับ เข้ามาอีกได้อยู่นิดนึง เอาเดี๋ยวก็จะทำการรวบครับรวบให้ หางโครงกับกระบะให้มัน ให้มันหุบเข้ากันก่อนแล้วก็ถึงจะยก รถ วินกำลังตั้งลำครับ ทำการรวบก่อน เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ เขาเปิดน้ำมันกระบอกออกครับ รวบอีกครับ เลย เดี๋ยวน้ำมันพุ่งออกมาอีกแล้ว สลิงน่าจะสุดแล้วครับต้องขยับตำแหน่งใหม่ เพราะว่าช่วงมันยาวไงพี่
ผมว่าพี่เอาแมคโครเดินมาให้เขาดัน ง่ายกว่า มันสุดสลิงก่อน
เร่งแรงแต่ลูกพี่ ชมกันไปเรื่อยๆครับคลิปนี้เอาจนเสร็จเลย เดี๋ยวไปดูน้ำมันพุ่งออกอีกหน่อย เนี่ย นี่ครับดึงหุบครับรวบเข้าไปเลย
พอแล้วพี่พอแล้วมา
เฮ้ย
ขาดเลย
ขาด
อะไรขาด งูอ่ะ หลุดเลยอ่ะ มันเชื่อไหม
เป็นสลิงมันตึงอะไรครับ
เดี๋ยวตั้งเลย ตั้งนี่เลย ไปไหนปักไปไหนแล้ว
หูตะขอเกี่ยวปากนกแก้วขาดเลย แต่มันก็เชื่อมข้างเดียวอย่างว่าเนาะเราดึงหนักด้วย เดี๋ยวดูวิธีการต่อไปครับ เนี่ย
ลงเหนื่อยเลย
มันเชื่อมข้างเดียวด้วยเนาะ
แปะไว้
<laughs> ยกของหนักครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันตอน
เอาตั้งลำมาใหม่แล้วครับ จะดึงเลยครับเขาจะตั้งเลยว่างั้น สลิงตึงแล้ว มาลุ้นไปด้วยกันครับ ไหนล่ะแมคโคร
ไปเข้าห้องน้ำอยู่
คนขับแมคโครไม่ได้อยู่ในรถบ่ โอ้มาแล้วมาแล้ว อ่ะแมคโครขยับแล้วครับ
มาถ่ายรูปให้หน่อย สามเหลี่ยมนี่ทำไมปักดินเนาะเนาะ
เออมันจะไม่ทิ่มลงเอ้ย
ที่มันนี้ไม่ขึ้นแล้ว
ดูครับ ไม่อยู่นะครับ ดูครับไม่อยู่ครับรถลากนี้เลื่อนไปเลย มาแล้วมาแล้วครับ
ตรงนี้มันเป็น
อุ้ยสามเหลี่ยมทำไมปักดินแบบนี้ลูกพี่
เดี๋ยว
ต้องเอาแมคโครมาดันสามเหลี่ยมออกก่อนบ่ ต้องเอาแมคโครมาดันนี่ครับให้สามเหลี่ยมออกมาไม่งั้นปักดินนั้น ยังไม่ได้ครับแหม หาวิธีครับหาวิธี
ไม่ง่ายๆเลย
พี่ให้แมคโครมาดันนี่ดีกว่า เออให้มาดันสามเหลี่ยมมานี่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวปักลงดินเดี๋ยวมันหักครับ แล้วมันจะดึงไม่มาด้วยมันจะค้ำ
มันปักอ่ะ ถ้าเป็นลาดยางมันก็จะมาอยู่ หาปักไม่อยู่
มาเลยลูกพี่
ดันข้างหน้าเลย
เฮ้ยโดนสายไหมลูกพี่อ๋อยังไงก็ได้ทำใหม่แล้ว เออ มาครับมาค่อยๆมาลูกวิ
ดึงขึ้นให้มันให้ล้อมันตรงเลยดิเวลามันลงมันจะได้ไหม
ยังไงดี ดันยังไงครับ เราได้แต่ยืนให้กำลังใจครับ <laughs> เราไม่กล้าจะออกความคิดเห็นครับ
ยางแตก
เฮ้ย
ยางแตกเอ๊ะ ไม่หรอกดันข้อนี่แหละ
เบาๆเด้อเจ้านาย
เส้นละหลายตังค์
โอ้ย เส้นหนึ่งหลายพันอยู่ได้ครับนี่นี่สิเป็นหมื่นกับบ่จักกูซุมื้อนี่ เออนั่นแหละลูกเว้ยแจ่มเลยครับ
โอ้รางวัลขึ้น ว่าผมเปิดไม่สุดนะ เปิดวาล์วไม่สุด โอเค
โอเคครับ
โอ้ย
รวบได้เรียบร้อย แล้วสามเหลี่ยมอีกหน่อยครับ เริ่มมองเห็นความเป็นจริงแล้ว ผู้ถ้าไม่ได้ไมโครนี้แย่เลยนะทุกคน
เขาก็ไม่ตั้งหน้ามัน
มาสู้ยกในตั้ง
พอละพอละ
เอาแล้ว
เดี๋ยวจะตั้งเครนใหม่ครับเพราะว่า โอ้ลากเลยเหรอ ดึงเลยเหรอเพียวๆเลยเหรอ แมคโครไม่ต้องเลยบอลวี่ เดี๋ยวลูกพี่รอแมคโครกันแป๊บนึง
เพราะดินทรายมันยังเยอะอยู่
เยอะ
ด้าน ยางขึ้นแล้วดิ ปัดไม่อยู่บอกแกดันหน่อยแกหันมือไปทางนั้นหน่อย ทำไมไม่ขึ้นมาล่ะท้าย
แก
รถเราเอาไม่อยู่
บอกให้แกดันกันซอยน้ำเลย
เดี๋ยว พี่โซเฟอร์ถอยคันตัวแม่มาพี่มานี่ ถอยคันตัวแม่พี่มานี่ผมจะเอาดึงรถผมไว้ พี่อย่าเพิ่งอย่าบวก เดี๋ยวผมดึงหลังรถตัวเองไว้ก่อน
แกจะดันแล้วได้หรือพี่
ฮะ
บ่ลองให้แกซอยเบิ่งก่อนบ่
บ่มาหรอกครับ
เออ เขาจะไปเอา10 ล้อครับมาดึงคันนี้พ่วง2พ่วง3เลยเพราะคันนี้เอาไม่อยู่ครับ ไหลไปเลย เดี๋ยวให้เขาตั้งลำรถก่อนครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะนานครับทุกคน เดี๋ยวคันนี้มาต่อดึงลังคันนี้ไว้ครับ ว่าคันเดียว
เบาๆนะลูกแม่
เบา เบาได้ลูกเป้
เดี๋ยวขาด ไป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  เรื่อยๆเลยจ้ะ เรื่อยๆไปไปไปเอ็ก เอ็ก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  เอ็กเอ็ก ไปเอ็กเอ็กอย่าให้รถกลับหลังไปเอ็กอย่าให้รถถอยไหลถอย เอ็กเออ เอาแล้วนะพี่ บอกไม่พอเลย
โอ้ไมโครยังไม่มาแล้วครับแม่แกมีตัวลังไว้แล้วแกดึงคันเดียวเลยครับ ลังไม่อยู่ครับ เอาไมโครช่วยเอาเลย เฮ้ยพี่อันนี้มันจะลอยแล้วทั้งนั้น โอ้ย ไม่ขึ้นครับพี่น้อง <coughs>
มีทางเดียวคือดึงตูดมันมาฝั่งนี้
โอ้โหไม่ขึ้นครับทุกคน เพราะว่าคันนี้รั้งไว้ก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ได้รั้งตรงๆเนาะรั้งแบบข้างๆมันก็เลยมาทางนี้ทีนี้ ไม่ขึ้นครับพี่น้อง ยังไม่ขึ้นครับอ่ะคลิปนี้ก็นานแล้วก็ผมว่าจะเอาให้จบคลิปนี้ก็ไม่จบครับก็รอติดตามคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ รอติดตามกัน EP 2เลยครับ EP ต่อไปเลยเพราะว่ามันจะนานเนาะทุกคนเนาะอ่ะ